แม่นแม่น
สายฟ้า
ลองไปเปิด
เปิดแล้วปิดด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาที่วัดภูวังงามเด้อค่ะมากราบนมัสการปู่ มากราบขอโทษปู่ มื้อนั้นลงคลิปว่าวัดเพิ่นบอกหวยเพิ่นบ่ได้บอกหวยเด้อค่ะเนาะเจ๊แดงก็บ่ได้ว่าเพิ่นบอกหวยเนาะ แต่ว่าขึ้นหัวข้อว่าโยมปู่บอกโยม หวยโยมศิษย์มันทำให้เสียชื่อเสียง วัดเพิ่นเนาะ เจ๊แดงก็เลยมา ขอโทษเพิ่น อันลูกศิษย์ลูกหาเอารถคันนั้นหัวแต่ไปเนาะ
ครับ
ระยะประตูกับวัดก็ห่างกันอยู่ค่ะเนาะ
มันพอถึงมันกำลังกำลังเข้า เข้าสู่ที่เขาว่ามันสามสี่งวดจะได้แม่น
อันใด เขาเจ้าปลูกเว้าเรื่องหยังล่ะ
เพิ่นคุยกับเอ็น
แม่น
อ๋อ
เลขนั้นอยู่
เว้าเรื่องเลขอ๋อ
กับเลขกับแฟนคลับเพิ่น
สายฟ้าเว้าเรื่องเลข
เพิ่นให้เลขถือได้มีแต่คนโทรมาถามเลขเพิ่น
บ่
ครับ
งวดนี้ได้ตัวใดสายฟ้า
เป็นเลขสองตัวเดียว
สองตัวเดียว สิบ่สองสี่บ่เพิ่นสาเพิ่นขุดสาไว้
สองสี่ติ ก็เลขปูเขียน
อ๋อไปไสก็ ไปไสก็เว้าแต่เรื่องเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
<laughs> ว้าวแหละ เพิ่นต้นเพิ่นปลูกทุเรียนอยู่ขวามือนี่ ปีนั้นเฮามาก็น้อยๆเองเด้อ ได้ใหญ่แล้วนั่น
เคยมาเอา บ่เคยมาดอก
มา
บนล่างเด้
มาอยู่
มามากับเดือนล่ะ
ปล่อยว่า
นี่นี่ใหญ่แล้วทุเรียนเพิ่นน่ะ
มา แน่นอน
เห็นบ่ ได้มาอยู่กับเดือนสกาวตอนปีที่แรกนะ
แม่น
จำบ่ได้เนาะ
เอาสายฟ้าเว้ากับไผเดี๋ยวนี้
อันนั้นเพิ่น
สองมัน
อ๋อ
พญานาคนี่
นึกว่าเว้ากับเฮา
มันเป็นหนึ่งตัว
สาปนสถาน
แม่น
ไปกราบขอโทษเพิ่นที่เฮ็ดให้เพิ่นที่วัดให้เพิ่นมัวหมองเนาะหวย
แม่น นี่อัน
วัดเพิ่นบ่ได้บอกเลข
ข่อยนั่นเห็นเด่นสอง สอง
แล้วก็
แม่น
กราบขอโทษลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทั่วประเทศเนาะ
สูตรมันข่อยเฮ็ดสูตรมันติดเจ็ด
กราบขอโทษที่
เข้าแล้วละงวดที่แล้ว
เฮาว่าเพิ่นปู่บอกหวยนะ
ไปตัดให้ยังเลย สอง
วัดเพิ่นบ่เคยให้หวยจักเที่ยเจ๊แดงก็เว้าในคลิปอยู่ว่าบ่ได้บอกหวยแต่ว่า
ตัวบอกเลย ห้าเจ็ด ได้ห้า
เพิ่นเว้าด้วยคำว่าเจ็ดห้าดูห้าเจ็ดดูเนาะตรงตรงตรง
สามห้าเจ็ดงวดที่แล้ว
ตรงไป
นั่น
เดือนเคยมาอยู่นะกับแม่ครั้งหนึ่งแล้ว
บ่บ่ จำบ่ได้เด้
จำบ่ได้ว่า
เคยมาอยู่แต่ว่าก็จำบ่ได้
ปีเพิ่นปลูกทุเรียนที่แรกนั่น ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดมาก็ มาตามเส้นทางเจ๊แดงสายให้เบิ่งนี่ล่ะ เข้าไปในป่าไกลพอสมควรเนาะ ก็สิขึ้นเขาเดะบัดนี้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายทั่วประเทศเนาะค่ะมีทั้งนายพลนายพันมีทั้งเจ้าทั้งนายเพิ่นก็บ่สบายใจปู่บ่เคยให้หวยจักเที่ยนะว่าซั่นเพิ่นว่า
ศูนย์กับเจ็ดสองนี่
อ่า
แม่น
เพิ่นก็เลย
แม่น
เจ๊แดงก็เลยมาขอโทษขออภัยเพิ่น
แม่น นี่แหละนี่แหละ นี่
ว่าสิมากราบ เอาพานพุ่มเอาพานดอกไม้มากราบเพิ่น ว่าให้เดือนสกาว
ให้เพิ่นอยู่
ให้เดือนสกาวอั่น
เพิ่นอยู่สักคนยังมาคารวะเพิ่นไหม
เออเพิ่นบ่อยู่ ว่าสิเอาพานมาคารวะเพิ่น
ยุบปุ๊บ
เอ้ยอุ๊ย อยู่ไกลอยู่ไกลเติบเดะนี่เนาะ
อย่างนั้น อย่างไปถือเรียกกันต่างเขาเนาะเรียกกันเขาเนาะ
สายฟ้าก็คุยเรื่องเลข เดี๋ยวนี้เราสองทางเดะเดี๋ยวนี้
แม่น
ฮะ
เรามีมีสองทางที่เรา
นี่ว่า ตกลง
จะต้องเฮ็ดภารกิจ
แม่น
หนึ่งหาหวยท่านผู้ชม
งาน งานนั่น
สองเข้าวัดเข้าวาทานเออเว้าเรื่องทำมื้ออื่นเราสิเข้าไปถวาย วัดวัดพระอาทิตย์เนาะ พระอาจารย์อาทิตย์ อยู่บ้านใดเดือน
สารคามวัด
สะ
นี่ล่ะ
วัดอิหยังเนาะ
วัดบ้านแค่
นี่
บ้านแค่นี่นะ
วัดบ้านแขบ่ อ่านเบิ่งแล้วก็จำบ่ได้เนาะ
อำ อำเภอกันทรลักษ์วัดป่า
บ่แม่นกันทรลักษ์กันทรลักษ์อยู่ศรีสะเกษ
กันทรวิชัย
กันทรวิชัยวัดจันทน์น้อย
นั่นล่ะ
อื่นสินำข้าวเหนียว สิสิซื้อเพิ่มอยู่มีผู้สิขายให้อยู่ ก็
กะ
ครับ
วัดป่าปันทละ
สี่พามันไกลปานนี้บ่มาถูกทางบ่ล่ะนี่
มันอยู่ทางผู้เนาะ
ฮะ
วัดเป็นจะงาม เนาะ
ไกลบ่ล่ะนี่ ถูกอยู่บ่
ถือพี่น้อง
คือไกลแท้นี่เนินสูงเด้ตัวนี้ มีตัวสูงทีเดียวนี่ล่ะ นอกนั้นนากะไต
ทางขึ้นโบสถ์เนาะ
ฤาษี
กันเข้าสี่รถปิกอัพเนาะ บัดนี้เพิ่นสิมาเอาเพิ่นสิมารับเอาเอง วัดใดวัดกุดไหบ่สิมารับ
ค่ะเพิ่นก็สิไปคือกันแต่ว่าเพิ่นก็สิเอารถทางวัดปู่บุญให้
เออไป ไปพ้อกันมื้อฮื้อพู้นล่ะมื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาเอาข้าวหรือสิไปมื้ออื่นบ่ คันไปสิบ่ได้นอนนั่นบ่
บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาเอามื้อนี้นอนล่ะค่ะนอน
นี่ค่ะศาลาหลังงามเพิ่น
แจ้ง
วัดภูวังงามเนาะค่ะเนาะ ศาลาใหม่ที่เจ๊แดงมาถ่ายมื้อนั้นล่ะ
สวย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 
งามบ่สายฟ้า
โอ้เคยมาแล้ว
เออเฮามาปีนั้นเพิ่นตั้งเสาสักลากอยู่
แต่แค่ตั้งเสาเท่านั้นมีอันนี้เด้
เลี้ยวซ้าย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  ซ้ายซ้าย ซ้าย <coughs> ไปศาลาเพิ่น
เอา
<coughs> อันนี้บ่ทันถึงวัดหม้องเพิ่นอยู่เดะนี่
โอ้
อันนี้อยู่ทางเข้า
คนมาเคยมาแล้วแต่ว่าท่านได้เป็นอิหยังเลยนี่บ่ทันได้มีหยังบ่ได้เป็นแบบนี้เลย
อืม เป็นเสาตั้งซื่อๆตอนนั้นน่ะ
เฮาเลยขี่เข้าไปพุ่น
อืมแม่น
ไปกราบเพิ่นศาลาน้อยนั่นแต่ว่าโบสถ์เพิ่นอยู่หั่นทันได้เข้าไป
แม่น
มีแต่ไม้ใหญ่เลย
อืม โบสถ์เพิ่นเปิดให้เปิดให้เข้าไปแล้วมื้อนั้น นะคะ
เว้ยวัดอยู่อั่นวังน้ำเย็นก็ใหญ่กว่านี้แหล้วเนาะ
โอ้ยเทียบบ่
อืม
เทียบบ่ติดแล้วเนาะวังน้ำเย็น สิชวนไปอีกอยู่
สารคามคันเฮาแวะ
วังน้ำเย็น
เฮาก็แวะเข้าไปก็ได้
แม่นถ่ายเอาภาพสวยๆมาท่านผู้ชมเบิ่งเฮาพาไปเบิ่งสองเที่ยแล้วที่วัดวังน้ำเย็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
หามเฮากลับมา ยามมื้อเช้า แต่ว่าเขาก็บ่ถ่ายเลขบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเฮาดอกว่า
เอ้าเพิ่นบอกคันอยากถ่ายเลขไปถ่ายหน้าศาลา
พุ่นพุ่นพุ่น
เลขผ้าป่าเพิ่น
อืมเพิ่นวางสิเลขกันนะ
เพิ่นว่าให้ไปถ่ายพู้นน่ะเพิ่นติดไว้หน้าศาลาแล้วเนาะค่ะ ค่ะมาฮอดแล้ว กฐินเพิ่นก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ผ่านไปแล้ว มาทำบุญประจำวันเกิดก่อนค่ะท่านผู้ชมเนาะ อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสวันพุธ วันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์ท่านผู้ชมว่าเจ๊แดงเกิดวันหยัง ทายก่อน ให้ท่านผู้ชมทายก่อนว่าเจ๊แดงเกิดวันหยัง <laughs> สาธุ บุญกุศลนี้ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงพลานามัยเดินทางไปทางใดแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภมีความสุข สาธุมีความสุขคือวันเกิดเนาะค่ะเนาะ มีความสุขคือวันเกิด ค่ะ
ก็ว่ามันว่ามันว่ามัน
ผิดผิดใจเพิ่นผิดใจลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
ครับ ครับ
แล้วก็สิกราบขอโทษขออภัยเพิ่น สิบ่ได้เว้าเรื่องหวยกับวัดนี้อีกแล้วเนาะ
เออมัน
ค่ะ
มัน ก็เฮ็ดแล้วมันสิเข้าเจ้าของนั่นแหล้ว <laughs> เจ้าของนี่ฮ้อนนั่นแหล้วเออปู่เนาะ
ครับ
อืม เพราะเคยเห็นมาหลายๆแล้ว
เพิ่นก็เพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นบ่เคยบอกจักเที่ย
เออ
อั่นเจ๊แดงก็เว้ากับ เอฟ ซี อยู่เพิ่นก็บ่เว้าเพิ่นก็บ่เคยบอกตรงๆจักเที่ยเดะเพิ่นว่า บ่เคยบอกไผเพิ่นว่านั่นน่ะบ่เคยบอกไผบ่เคยบอกเลขผู้ใดเพิ่นว่า
อืม
บ่เคยบอกตรงๆจักเที่ยซั้น เว้าขึ้นมาก็สิคนไปตีเอาเองนะนะผู้ผู้มักเลขน่ะเนาะ
ครับ
<laughs> แต่มื้อนั้นผู้ค้าก็แปลเดะเพิ่นเว้านิทานสู่ฟัง
เออ
เพิ่นก็เว้าแต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็จำเอาก็ได้ไปซื้อถูก
ก็เว้าศีลเว้าธรรมให้ฟัง
ก็เว้า
เว้า
แต่ว่า
ศีลเว้าธรรมเว้านิทาน
ศีลเว้าธรรมแหละ
ครับ
ให้ฟังนิทานธรรมให้ฟัง
ครับ
เออ <laughs> เพิ่นเว้าเจ็ดห้าดู๋ดู๋ว่าซั้นเดะ
ครับมันก็เลยลูกศิษย์ลูกหาก็บ่สบายใจครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย
ก็เลยคุยกับเรา
นั่นไปเบิดเลยนะผู้เขาเคารพศรัทธาเนาะ
ครับ
ค่ะ
รู้จักอยู่ว่าสุภอัต
ก็นับ
สุภอัตอาจารย์สุภอัต
ค่ะคุณครูบ่ค่ะ
อ่า อ่า
รู้จักอยู่ค่ะเพิ่นก็ไปอยู่
ผู้บันบงครับ
อ่า
บ้านบากหลายปีก็มาอยู่บ้านบงหลายปีจนเพิ่นเกษียณ
อ่า อันนั้น อืม อันนั้นก็บ่ได้บ่ได้ยอมได้นั่นก็ได้
นั่นเดี๋ยวผู้หนึ่งที่เดียว
ใส่จน
อาจารย์สุบาทเราบ่ยอมด้วยนั่นอาจารย์สุบาทนี่ผู้หนึ่งน่ะที่เป็นลูกศิษย์ผู้นี้
จนยอมจน อ่าตะกี้ก็ มาหาปู่ก็คือนี่แหล้วเข้ามาทีแรกก็บ่บ่ได้จักหยังเลย
อืม
ปู่
ก็ท่ามื้อนั้นล่ะ
อ่า
เมื่อนั้นเราก็มาถ่ายดิ
ท่า อือ
เราก็มาถ่ายเจแดงไว้เมื่อนั้น
บ่
ครับเรามาถ่ายดิ
เลาก็เบิ่งอยู่เลาว่าเบิ่งเลาไลฟ์อยู่ซั้น
ครับ เราเราผู้หนึ่งน่ะที่เราอยากได้อันเราอยากได้ที่มากราบขอโทษขอหยังเราก็อยากได้เพราะว่าเราอยู่สายของพวกทหารพวกนั้นนี่นะครับที่เขาเจ้าบ่พอใจที่เขาเจ้าบ่บ่เขาเจ้าบ่สบายใจเพิ่นก็อยากไปอธิบายให้เขาเจ้าฟังว่าแม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเข้าใจผิดเป็นความเข้าใจผิดของเจ๊แดง
จักเพิ่นอยู่ อืม อืม
ว่าเป็นผู้ให้หวยแต่ว่าหลวงปู่ก็ให้ศีลให้ธรรมนั่นล่ะ อาจารย์สุภัฒน์ก็สิเอาเรื่องนี้ไปเว้าเขาเจ้าฟังว่าบ่เพิ่นเข้าใจผิดซื่อๆนะครับจริงๆแล้วเจ๊แดงมันก็มากราบมาฟังนั่นล่ะแต่เจ๊แดงเป็นคนมักหวย
อืม ค่ะ ก็ตั้งใจสิมากราบมาไหว้เพิ่นซื่อๆล่ะมื้อนั้น
ครับ
อั่น บัดนี้ก็ คิดว่าเพิ่นเว้าคำว่าเจ็ดห้าหลายที่สุดว่าซั้นเดะพากันมาคุยกับลูกอยู่ คนมักมักเลขหาเลขอยู่แล้วเนาะ
อืม มันก็มาคนละอย่างเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ว่ากันดอกผู้มักก็มักไปบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
คันแม่น คันแม่นเว้ากันบ่ออกเฟซออก
เออ
LINE ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นปีเฟียปีไล่ก็บ่เป็นหยังที่บ้านเฮาก็บ่อึดผู้มักก็ได้
ค่ะ
ถ้าคุยกันเมียฮอดบ้านฮอดเมืองคุยกันมันก็แม่นอยู่ล่ะ
คุยกันธรรมดามันไปผิดว่าเฮาออกเฟซออกไลน์นี่ล่ะมันผิดหม้องนี้ล่ะครับ
ค่ะ
โอ้วัดปูก็งามเนาะ
วัดปู่ก็
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดอีหยังครับข้างหน้านะครับ
ข้างหน้าเป็นซุ้มประตูเด้อนี่ซุ้มประตู
ศาลาใหญ่ไหมครับ
ศาลา
ศาลาใหญ่
แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งเป็นการ
มัน ฝาก เอฟ ซี นำเนาะครับเนาะมาร่วมสร้างร่วมแปลงนำปู่เพิ่นเนาะครับ
ครับ
สร้างบารมีไปนำกัน
อืมเห็นน่ะ
มีหยังกับเจ้ากับปู่ล่ะครับไปกราบบวชกราบศาลาอะไรครับ
กับบวชกับขึ้นไปเบิ่งนั่น
ได้ไปเบิ่งบวชบ่มื้อนั้นได้ขึ้นไปกราบทั้งบวชบ่
ก็กราบ กราบคารวะกราบขออภัยแทนปู่ <laughs> ตัวแทนปู่เด้อค่ะนะ
อืม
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 เดี๋ยวมีโอกาสจะมาหาปู่ใหม่เนาะครับเนาะ
กามามา
จังค่อยมา
อ่า
อยู่ดอกมาอยู่
หาปู่
ครับผม
มาเด้อ
ถ้าเดือนจะกล่าวมาทำบุญ
มีใหญ่มาเด้อมาหาเพิ่นเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า เป็นหยังดอกปูมันเฮามันพังมันเผลอไปมันธรรมดา เป็นหยังดอกมากราบปู โอกาส คนเฮามีโอกาสพังก็แบบเผลอ เป็นหยังมันจะแก้ทัน แก้บ่ทัน
โอ้มันบาปเนาะครับเนาะมันสิเป็นบาป
มันมันอันจะ
เข้าเจ้าของเลย
ละ
มันเห็นเห็นไว้อยู่เลยอ่า ถ้าข่อยซ้อมมึงเลยว่าอ่า
มัน
ซุ่มเฮาซุ่มเฮาซุ่มบ่ทันแน่นี่อ่า
มันก็เฮ็ดก็มันก็มีสองแง่สองงามเนาะก็รู้อยู่
อืม อ่า
รู้ตัวอยู่มันทำให้เสีย มัวหมองแก่ศาสนาเราก็รู้อยู่แต่ว่าเรามีงานสายนี้เราก็
อืม
หาสายนี้ล่ะเนาะก็เลย
อืม
มันก็พลาดไปในวัดที่เพิ่น ปฏิบัติวัดเพิ่นบ่มีการให้หวยน่ะเนาะ
เอาเลขยังเป็นสอง
อย่ามาเว้าเที่ยวเลขวัด
บ่ลงปาก แหม
อือ
มันก็สองแง่สอง
กราบเพิ่นล่ะ
รถกลับแล้วก็ไปตัวเฮาบัดนี้
งาม
ธรรมดา
ค่ะ
อืม
เนาะ
ผมก็สิไป
บ่เป็นหยังดอกปุถุชน
ก็กราบคารวะกราบขอโทษขออภัย
เออมันก็มีโอกาสพลาดโอกาสพลั้ง
ค่ะ ก็กราบ
ธรรมดาก็
ขออภัยลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทั่วประเทศล่ะเนาะศิษย์ลูกหาเพิ่นก็รู้จักดีอยู่ดอกว่าปู่บ่เคยให้เนาะ
อืม เออเออ อืม
แต่ว่าคันขึ้นว่า หัวข้อว่าเพิ่นให้ก็สิทำให้ เสียชื่อเพิ่นที่เบิดที่ เบิดความเคารพแก่อั่นญาติโยมที่บ่รู้น่ะแต่ว่าเพิ่นรู้ศิษย์เพิ่นแท้ๆน่ะ เพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าปู่บ่ให้เลขเนาะ
ครับ
อือ ลูกศิษย์ผู้เพิ่นนับถือผู้เพิ่นเดินทาง
เพิ่นก็เว้า เว้า
สายบุญ
นี่ล่ะมีคนไปตีเป็นเลขอ่าสิให้โดยตรงเพิ่นก็บ่นั่นดอก
ค่ะ
เอา
เพิ่นก็รักษาเจ้าของ
มัน
เรานี่ไปไปไปเผยแผ่ถ้าบ่เผยแผ่
อยู่ เออ
พระ
ก็อาจสิบ่เป็นหยังเนาะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิมีโลดดอกวาจาสิทธิ์เพิ่น เพิ่นเว้าหยังอยากแม่นไปเบิดโลดเดะ
อืมแต่ว่าเราก็เอา คิดอยู่แต่เราอย่าไปเผยแพร่อย่าไป
แม่นครับ
ผู้ใดมีโชคลาภ
ลงเฟซลง
แต่ว่า
ก็มาเบิ่ง
LINE
คลิปคลิปนี้ดีขนาดนี้นี่นี่
ฟังเอา
รุ่นหลังเขาเห็นนี่นี่เกิดไม่ใหญ่รุ่นเขาเห็นนี่เขาก็สิ
แม่นเราต้องเฮ็ดแนวสิ่งที่ดีให้เขาได้เห็น
เทิงอั่นคนเบิ่งคือกันเนาะรับชมก็ อย่าให้เขาเบิ่งว่าเขามาวัดแล้วย้าน
อืม
ให้เขาอยากเข้ามาซั่นตั่ว
ปู่เพิ่นมีเมตตาอยู่เพิ่นเว้าดีอยู่
แม่น
เดี๋ยวมาอีกอยู่พาเดือนสกาวมา
อืมมีโอกาสมีโอกาสมากราบ
ทำบุญนำ กราบลา
อ่าปู่มา
โอ้วัดเพิ่นเหลี่ยมมงๆนี่นี่ที่พุ่มเพิ่นนี่
เพิ่นพาเดือนสกาวมาเบิ่งโบสถ์เพิ่นเนาะค่ะ
มาถ่ายมาดูดิแม่
เดือนสกาวบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นอยู่แต่ว่าความหมัง
บ่เคยเข้า
ความมัน
มันสะท้อนแสง
เข้มขัง
สะท้อนแสง
เอากล้องหน้าก็ได้
บวชไม้พยุง
เอาไปอยู่ข้างหลังมัน
ป๊าด มาเบิ่งละมื้อนั้น
ตั้ง
งามนะ ไฟ ข้างในมันอลังการนะ ข้างนอกธรรมดา อากาศนี่ล่ะ แม่ออกวัดพามาเปิดเบิ่งให้เดือนสกาว กราบไหว้เนาะค่ะ วัดเพิ่นก็งามมีแต่ไม้พะยูงเนาะค่ะ ปู่ ปู่หมั่น ปู่ตื้อ ปู่มหาบัว ปู่เทศ ปู่อ่อน ปู่ ปู่คำ หลายปู่เนาะค่ะอยู่ในนี่ อันนี้ปู่สิงห์ทอง บ้านใต้นี่นี่ อันปู่แหวน อันปู่ฝัน อันปู่จาน พระอาจารย์จาน เงียบสงบดีเนาะ เหมาะกับการนั่งสมาธิ
เขานี่แหละเขาเอิ้น เขาเอิ้นเอามาล้างบาปตัวบาปตัวของบาป
ล้างบาป ล้างในจิตในใจมีความสำนึก
อ๋อแม่นแล้ว
รู้ดีรู้ชอบ
ชาติตั้งแต่อดีตชาตินี่แล้วอะไรเขามันลบล้างนี่แล้วเขาว่า
รู้ดีรู้ชอบ
เอาไปเบิ่งมันยังสิเกรงกลัวต่อบาปกรรม ผมมาเห็น
อันนั้นคนต่างหากดอกอันนั้น
ล้างล้างกรรม ขัดเกลาจิตใจได้ดี
อันนั้นอันนั้นคือคน
นะ
พูดอดีตชาติที่เขาเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังพุ่นเขาเอามาลบเลขมือนี้ยังบ่ได้บ่ได้ลดพ้นอีก
ห่วย
อันนั้นคนอันนี้บ่แม่นคน
หลุดพ้นยังมื้อนี้หลุดพ้นยัง หลุดหลุดพ้นมานี่ล่ะ เนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ค่ะ
เออออกให้คุณมาห้ามก็ได้
ค่ะ มาทางนี้ เมื่อกี้อ้อมทางนั้นแล้ว ค่ะ เข้าโบสถ์ชำระล้างจิตใจเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้เฮามีแต่ความรู้สึกดีๆเฮาก็สิเป็นบุญกุศล สิ่งมัวหมอง แข้งใจก็หลุดออกไปเนาะ นั่นเจดีย์เด้อค่ะ นู้นเจดีย์ข้างหน้า มื้อนี้บ่ขึ้นเมื่อยค่ะมื้อนั้นขึ้นแล้วเนาะ มื้อมาเที่ยวก่อนนี่ขึ้นแล้ว มื้อไปเบิ่งศาลาใหม่นำกันบัดนี้ ศาลาร้อยต้นติแม่ ร้อยต้นอีหลีบ่หรือร้อยกว่าหรือบ่ถึงร้อย
ร้อยกว่าอยู่
ร้อยกว่า เพิ่นเอิ้นศาลาร้อยต้นบ่ อือ ก็มาเที่ยหนึ่งเพิ่นสร้างตั้งเสาซักลากอยู่มาเที่ยนั้น แต่ก่อนนั้นก็มาเป็น อันนั้นมีแต่ป่าไม้มาเที่ยวแรกเนาะ มาเที่ยวสองมันเห็นมันตั้งเสาขึ้นแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็มาทั้งแล้วตาเปล่าสวยสวยหลังคา สีแดงซ้ำๆเนาะ งามกำลังเฮ็ด หลังคางาม เจ๊แดงสิมีแฮงย่างขึ้นไปบ่นี่ ก็เขาวัดเขาว่าสำระล้างจิตใจเนาะเนาะ สิ่งที่มัวหมองแคลงใจอิหยังบ่สบายใจก็ ให้มันหลุดผ่านไปเนาะค่ะ หลุดพ้นแล้วก็ผ่านไป สิ่งไม่ดีไม่งามสิ่งที่มัวหมองในจิตใจมาสำระล้างจิตใจ ในวัดในว่า มาเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของ นะคะ แล้วก็มา น้อมนำศาสนาคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้ามาใส่ในใจ เฮาก็จะได้หลุดพ้นทุกข์เนาะ หลุดพ้นความทุกข์ มันภาวนามันอธิษฐานมันสวดมนต์ ก็สิหลุดพ้นไปใจเฮาก็สิได้สบาย อ่าสอนผู้ใดเจ๊แดงก็สอนเจ้าของนี่แหละค่ะสอนมาแต่ใดเท่าใด เนาะนั่งพิจารณา ในความเป็นไปเป็นมาในจิตในใจเจ้าของ ศัตรูที่ไหนก็ไม่ร้ายเท่าศัตรูในใจเจ้าของเนาะ ศัตรูเจ้าของ คิดคิดแต่เรื่องบ่ดีใส่เจ้าของคิดแต่เรื่อง เอาแต่ใจเจ้าของ จั่งซี้มันก็เป็น เป็นทุกข์เลย คำว่าที่เราถูกอะ ถูกสำหรับเราแต่มันไม่ได้ถูกต้องสำหรับคนอื่น ว่าถูกใจเฮา เออ ถูกใจเฮาแต่ไม่ถูกใจเขาเนาะค่ะ ถูกใจเขาแต่บ่ถูกใจเฮา อ่าสิ่งที่อยู่ในใจก็ทำเป็นธรรมดาให้ทำเป็นธรรมดา ใน ในใน ในสัตว์โลกในสัจธรรม เนาะ ตามที่คำเพิ่นว่า ดูลมหายใจตัวเองก็พอแล้วไม่ต้องไปดูคนอื่นแล้วก็ดูตัวเองพิจารณาตัวเอง ดีที่สุดดีกว่าจะไปมองคนอื่นเนาะ เอาแต่ลมหายใจเจ้าของเท่านั้นเนาะ ในนามวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามเพิ่นก็สอนให้ละละทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูแต่ลมหายใจตัวเอง นั่งภาวนาเบิ่งลมหายใจเจ้าของนี่ มันสิขาดมื้อใด อย่าไปมองอันอื่นเนาะค่ะ สิ่งไม่ดีไม่งามแต่คนคนเฮามันก็ละบ่ได้เนาะค่ะยังกิเลสหนา กิเลสหนาพอกพูนตัวเองเข้าไป ไม่ว่าหวยบ่ว่าเบอร์บ่ว่าเงินว่าทอง เราขาดเราขาดเราก็ต้องการสิ่งมาเสริมมาเติมเราไม่มีเงินเราก็อยากได้เงินเนาะเฮาบ่มีโชคลาภเฮาก็อยากได้โชคลาภเกิดเป็นคนมามีแต่แนวอยากอยากบ่จบบ่สิ้นมีเงินน้อยก็อยากมีเงินหลายมีหลายยิ่งอยากได้หลายหลายหลายไปอีกแต่หลายทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็แบ่งมาทำบุญ ตามวัดว่า ต่างๆแล้วก็ คนพร้อมเนี่ย แล้วก็ เรื่องเรื่องอันข้าวที่เฮาซื้อไปอันนั้น ก็เป็นความคิดของพวกเฮาของเดือนสกาวอะเรามีแล้วเรามีไม่มากเด้อค่ะขอบอกท่านผู้ชมว่าเรามีไม่มากแต่เราก็อยากจะแบ่งปันเรามีแค่นี้มันก็ดีแล้วเพราะเราเคยจนมาก่อนเนาะ มีแค่นี้ก็ดีแล้วเราก็อยากให้ ไผตกทุกข์ได้ยากมาเจ๊แดงซอยหลายๆคนค่ะ ช่วยหมดตามบ้านแล้วก็ตามสายบุญ คนที่บ่รู้จักก็ซอยค่ะเจ๊แดงสิมักซอยคนซอยทั้งนี้ทั้งนั้นซอยตามกำลังเจ้าของและพิจารณาเด้อค่ะบ่แม่นว่าสิซอยสมปูสมปุยไปทุกคนเนาะค่ะ เจ๊แดงก็มองอยู่ เนาะ มองอยู่ช่วยครั้งหนึ่งก็มาขอก็ไม่ได้นะคะช่วยไปครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามที่สี่มาขอก็จะบ่ได้เด้ นอกจากว่าเจ๊แดงมองแล้วเห็นแล้วถึงจะได้ซอยไปเนาะค่ะเนาะ กับเดือนสกาวกับสายฟ้าค่ะมามื้อนี้เนาะ ให้เดือนสกาวขึ้นไปมะ เจ๊แดงขึ้นไปเที่ยนึงแล้วเมื่อย หาศูนย์กับหนึ่งหาบ่ได้ซื้อเด้อค่ะเด้องวดนี้เนาะเอ้ยหนึ่งหาซื้ออยู่แต่ว่าหาศูนย์บ่ได้ซื้อ เจ๊แดงก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนให้เดือนสกาวขึ้นไป เจ๊แดงขึ้นไปรอบนึงแล้วขึ้นบ่ไหวมื้อนั้นเศร้าแหบแหบหายใจก็บ่ออก ได้มาวัดมาว่าเพิ่นแล้วก็สบายใจแล้วค่ะท่านผู้ชมไม่งั้นก็ขุ่นข้องหมองใจกันอยู่นั่นแหละเพิ่นก็สิข้องใจในตัวเฮาเฮาก็สิข้องใจในตัวเพิ่น พอมาแล้ว สัมผัสกันแล้วมันก็เกิดความรู้สึกดีๆเข้าไปก็นี่คือบุญของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันแหน่ยังว่าอีกอยู่ <laughs> บ่แม่นนะคะคลิปนี้บ่มีหวย <laughs> คลิปนี้บ่มีหวยค่ะความเคยปากเคยชินหรือติดเป็นนิสัยเลยเนาะ โอ้ย จะได้ไปขัดเกลามันแยกกันออกบ่เนาะแต่เราก็ ทั้งโศกทั้งธรรม ทั้งกิเลสตัณหาก็มีเนาะค่ะ แต่ทางธรรมเราก็มีเราก็หมั่นทำบุญตักบาตรสร้างกุศลใส่ตัวเรานี่แหละเนาะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะร่ำรวย นั่นสันสิว่าอยู่โอ๊ยจักสิเว้าคำใด ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เปิดประตูว่าขึ้นบ่เดือน ขึ้น เฮาก็สิแม่ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นปูมาเลยเฮ็ดพานภูมิมาคารวะเพิ่นงาม
อืม อืมแม่น มาอีกที่หนึ่งค่ะ
กูเลยเนาะ มาแน่นอนล่ะมาแน่นอน
โอกาสดีๆเข้ามาอีกที่หนึ่งนะคะ
เอ้ย
มารับโอวาทมารับศีลรับพร
มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นพุ่นล่ะเนาะ
กลับก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ บ่อวยพรดอก
เฮงเฮงงาม
มาวัดก็อวยพรให้เพิ่นแตะโชคตะลาภ
ให้เจ้าของนำเนี่ย
เอา
หายทุกข์หายไข้หายเจ็บหายปวดหายโรคหายภัยจังเอาเถอะเนาะ
เอา สาธุสาธุ เนาะ ไปเฮากลับ